ทำให้รถวิ่งสะดวกนะเขาเรียกติดเท้านะเหยียบเป็นมานะครับถ้าบางคนหลงหลงลืมๆนะผมเองก็บางทีก็ลืมไปเลยนะส่วนใหญ่อายุงานมันก็อยู่ประมาณแถวถ้าจำไม่ผิดนะ สี่หมื่น กว่า ห้าหมื่น โลแต่บางทีก็ทำลืมๆก็ไหลๆไปบ้างก็ได้แต่รถมันก็จะอืดๆขึ้นนะนะแต่แล้วมันก็จะทำให้กินน้ำมันมากขึ้นถ้ามีโอกาสก็ ล้างซะบ้างก็ดีนะครับถ้าได้ล้างบ้างสักพันกว่าบาทพันต้นๆนี่ก็ได้แล้วล้างหัวฉีดนะรับรองวิ่งออกมาวิ่งปรื๊ดวิ่งปรื๊ดเลยแหละ เจ้ารถคันนี้นี่ถือได้ว่าเป็นรถที่สภาพงามน่าสนใจมากเลยนะครับไม่ว่าจะภายนอกภายในมันดู เรียบร้อยอ่ะมันดู มันดูน่าไว้ใจได้นะฮะ รถคันนี้นี่มันเรียกว่าครบเครื่องจริงนะทั้งภายนอกภายในผมว่ามัน คือ ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมเยอะแล้วอ่ะ แม่สีสันแวววาววิบวับปิ๊งปังเด้งดึงดึงกันเลยทีเดียวนะคันนี้นะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เรี่ยวแรงพละกำลังนี่ก็ยังดูแล้วห้องเครื่องสะอาดนะครับแข็งแรงเครื่องก็ท่าทางจะอึดทนน่าดูเลยทีเดียว กดติดตามทุกช่องทางของเราเอาไว้นะครับกด Subscribe กดไลค์และกดแชร์ครับ สภาพสีก็ยังดูดีมากๆเลยนะแล้วก็สภาพแวดล้อมของรถก็ถือว่า น่าสนใจมากๆเรียกว่าเห็นปุ๊บก็เข้าขั้นสะดุดตาเลยทีเดียวเชียว รถมันรูปร่างดีจริงๆรูปร่างงามสะอาดทรวดทรงดูดีไปหมดรอบคันเลยนะเนี่ย สภาพพร้อมใช้งานมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะมองจากด้านหน้าด้านหลังด้านซ้ายด้านขวา ข้างบนหรือใต้ท้องรถนะครับเป็นรถสภาพที่เรียกว่า ดีน่าสนใจมากๆเลยทีเดียว
Two hours later.
จะขับรถอะไรก็แล้วแต่นะครับไม่ว่าจะรถดีขนาดไหนแพงขนาดไหนหรือว่าถูก ขนาดไหนก็แล้วแต่เนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็อยู่ที่คนขับครับนิสัยการขับของเราก็ระมัดระวังตัวนะครับอย่าให้สร้างปัญหากับคนอื่นอย่าให้เป็นปัญหากับคนอื่น ก็มันก็จะไม่เกิดปัญหากับเราเช่นกัน